สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ไร่อ้อยสมใจครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็พอดี ญาติก็เสียชีวิต ก็มาอยู่งานศพกัน สองสามวันกันแล้วนะครับ แล้วก็ ฌาปนกิจไปวันนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่วง บ่ายนี้ก็เลย ถือโอกาส นะครับ เข้ามา ถางหญ้านะครับ ได้หญ้าที่อ้อย นะครับ ซึ่ง เนี่ยครับอ้อยนี้ก็ ที่ผมเคย ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสองคลิปแล้วที่ตรงนี้คือตอนปลูกกับตอนอายุหนึ่งเดือนนะครับ ก็ตอนนี้ก็อายุประมาณครึ่ง เดือนครึ่งแล้วนะครับ เดือนครึ่ง เดือนครึ่งกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วนะครับ ก็มันก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ได้เห็น เป็นต้นอ้อยกันแล้วนะครับ แต่ว่าที่เท่าที่ผมดูนะครับ มันยังไม่แตกกอนะครับ ยังยังไม่แตกกอ เพราะว่า ตอนที่ผมมาถึงใหม่ๆเมื่อกี้ นะครับ ก่อนที่จะดายหญ้าออกหญ้าคลุมนะครับหญ้าคลุม โอ้โหหญ้าขึ้นเร็วเหลือเกิน หญ้าคลุมก็ ทำให้อ้อยยังไม่แตกกอนะครับ อ่าแต่อีกอย่างหนึ่งตรงเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะแตกกอดีไหมแล้วก็จะเจริญเติบโตดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่า คืออุปสรรคนะครับ เพื่อนๆครับ อุปสรรคก็คือฝั่งนี้นะครับ เนี่ยมันห่างกันประมาณหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรนี่ก็คือมันเป็น ต้นมะพร้าวนะครับ เนี่ย เป็นต้นมะพร้าว แล้วก็บริเวณที่ขุดหลุมนี้นะครับ ก็หลากมะพร้าวก็มาถึงนะฮะ เนี่ยครับก็ไม่รู้ว่า จะมีปัญหา หรือเปล่านะครับ เพราะว่ารากมะพร้าวมันก็ยาวใช้ได้เลยแหละครับ อันนี้ต้นมะพร้าวเก่าแก่นะฮะอายุก็ เป็นร้อยร้อยปีแล้วล่ะครับ เนี่ย เป็นร้อยปีแล้ว <laughs> ก็ผมก็ไม่ เมื่อก่อนที่นี้เป็นสวนมะพร้าวเยอะนะครับ แล้วก็ผมก็โค่นหมดนะครับ โค่นหมดก็เหลือแค่ ห้าหกต้น นะครับ ก็เหลือไว้ ไว้แบบนี้นะครับ ไว้กินไว้ อ่าไว้แกงไว้ไว้ใช้แบบนี้เราก็โค่นหมดไม่ได้ก็ก็ต้องเหลือไว้บ้าง นะครับ อายุเป็นร้อยปีแล้วนะครับไอเนี้ย เป็นร้อยปีแล้วสูงมากนะครับ คนขึ้นไม่ได้แล้วนะครับอันเนี้ยใช้ลิงอย่างเดียว แต่เป็นแต่เป็นมะพร้าวพันธุ์ที่ดีนะครับ เนื้อดีก็เลยไว้ไว้ไว้แบบนี้นะครับ อ่าฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นหลักมะพร้าวนะครับ ส่วนขวามือมันก็จะเป็นอ้อยที่ว่าโตแล้ว นะครับ อ้อยที่โตแล้วเนี่ย บางทีแสง แสงเนี่ยอยู่แบบเนี้ยก็ อ้อยที่เราปลูกเสริมใหม่แบบเนี้ยครับ ก็อาจจะ อ่าไม่ไม่ค่อยได้รับแสงเต็มที่เท่าไหร่ แล้วก็ ไม่รู้ว่ารากมะพร้าวจะมาถึงอ่า แย่งปุ๋ยกันหรือเปล่านะครับแย่งปุ๋ยกันหรือเปล่า นะครับเพราะห่างกันเม็ดเดียวเองนะครับ กับรากมะพร้าว แต่ขุด ขุดตอนขุดหลุมอ้อยก็เจอรากมะพร้าวด้วยนะครับก็คือ อ่าขุดให้รากมะพร้าวมันขาด ทีนี้ผมว่ารากมะพร้าวมาแย่งปุ๋ยแน่นอนนะครับ <laughs> แต่ก็เริ่มโตเริ่มโตขึ้นมาหน่อยนะครับก็เริ่มโตแล้วถือว่าอ้อยหนึ่งเดือนครึ่งก็ ข้อโตระดับนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับเดือนครึ่งก็จำกันได้นะครับผมถ่ายเที่ยวที่แล้ว ตอนที่เริ่มปลูกแล้วก็ตอนที่อายุหนึ่งเดือนนะครับ อ่าผมก็กลับมาถ่ายวันนั้นก็ตอนวันแม่นะครับตอนอายุครบหนึ่งเดือน ตอนนี้ก็ ก็ก็เกือบสองเดือนแล้วล่ะครับเกือบสองเดือนกันแล้ว นี่นะครับ ก็เริ่ม อ่าบางต้นก็โตแล้วนะครับบางต้นก็ก็ถือว่าขึ้นขึ้นสูงแล้ว ขึ้นสูงแล้ว แต่ว่าที่เท่าที่ผมสังเกตดูก็ยังยังยังไม่แตกกอนะครับยังไม่แตกกอ ต้องลุ้นดูน่าจะอีกสักพักหนึ่ง น่าจะแตกหน่อขึ้นมาบ้างนะครับ น่าจะแตกหน่อขึ้นมาบ้าง นี่นะครับที่เรามาปลูกเสริมที่หลัง อ้อยที่มาปลูกเสริมเนี่ยบางทีก็ต้องเสี่ยงดวงดูนะครับว่ามันมันจะโตเจริญ งอกงามดีหรือเปล่านะครับเพราะว่า บางแสง แสงซ้ายขวาเนี่ยบางบางครั้งมันก็พูดยากนะครับ เพราะเหมือนไอ้นี่คือไอ้นี่อ้อยมันโตแล้วไงฮะ นี่เวลาตอนเช้าก็ เนี่ยฝั่งนี้มันก็จะบังกันทั้งหมด มันก็จะบังแสงบังอะไรกันนะครับ แล้วก็วันนี้ที่จะมา บอกกล่าวเพื่อนๆกัน ก็คือ อ่าไม่รู้เป็นอะไรนะครับช่วงนี้ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับก็จะมี อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี โทรมาหาเยอะนะครับโทรมาหาเยอะเลย ก็คือ จะมาขอซื้อพันธุ์อ้อยสิงคโปร์นะครับ หลายเจ้าด้วยกัน นะครับ ทีนี้ก็ผมยังเล็กอยู่นะครับยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ยัง นะครับไอ้นี่ที่ว่าพอโตขึ้นมานิดมันก็มีแค่สองต้นนะครับนอกนั้นก็ยังเล็กอยู่เพราะว่ารุ่นก่อนเนี่ย ที่ว่ามันโตแล้วผมก็ตัดส่งให้เพื่อนๆกันบ้าง ไปทำพันธุ์กันบ้างขยายพันธุ์ต่อนะครับเพราะว่าสิงคโปร์ผมยังมีน้อย เลยตัดขยายพันธุ์กัน หลายกอนะครับเพื่อที่จะให้มีพันธุ์เยอะๆนะครับก็ ตัดปลูกเพิ่มไปสิบ สิบกว่าหลุม เกือบเกือบยี่สิบหลุมนะครับก็ ปลูกเสริมเป็นสิงคโปร์ไปนะครับ เนี่ยครับก็ต้นยังเล็กอยู่รออีกสักพักนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆเนี่ยก็เป็นสิงคโปร์นะครับ ก็เพิ่งเริ่ม เริ่มเริ่มขึ้นเริ่มโตกัน นะครับ ทีนี้ไม่รู้ว่า <laughs> ก็ อ่า จะพูดยังไงดีก็เพื่อนๆก็ก็ระวังกันนิดกันแล้วกันนะครับก็พอดีที่โทรหาผมก็มีอยู่ สองสาม เจ้าโทรมาบอกว่า อยากได้อ้อยสิงคโปร์ อ่าสั่งซื้อไปแล้ว <laughs> โอนเงินไปแล้วก็ไม่ส่งของให้ อ่าเป็นอ้อยสิงคโปร์นะครับ ไม่ส่งของไอ้ ก็เลยโทรมาหาผมมาหา อ่าอ้อยสิงคโปร์ นะครับ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวให้ที่เห็นเห็นนะครับก็คือยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่ น่าจะอีกประมาณ สองสาม เดือนนะครับเนี่ย สองสาม เดือนถึงจะตัด อ่าส่งให้เพื่อนๆได้นะครับไอ้ที่ตัดไปได้ก็ผมตัดไปให้หมดแล้วนะครับ ที่พอตัดส่งได้ตอนนี้ก็ ก็ยังเหลือ อ่าต้นเล็กๆนะครับยังเหลือ อ่าเป็นอ้อยตอที่ว่ามันเพิ่งขึ้นนะครับก็ยังไม่โตเนี่ยครับ ยังไม่โตยังไม่โต ยังเล็กๆอยู่น่าจะไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะครับถึงจะอ่าพอที่จะตัดแบ่ง ปันให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เนี่ยไอ้นี้มันก็เพิ่งขึ้นมา สองสาม ปล้องนะครับบางกอก็เพิ่งขึ้นมา สองสาม ปล้อง นะครับ เพิ่งขึ้นมานิดเดียว ยังเล็กๆอยู่นะครับ นี่เป็นบริเวณแถวนี้ก็เป็นเป็นสิงคโปร์นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสุพรรณ อันนี้สิงคโปร์ก็แต่ก็มีไม่มากนะครับฝั่งนี้ก็มีประมาณไม่ ไม่ไม่ถึงยี่สิบกอนะครับเพราะว่า อ่าปลูกแรกๆก็ยังปลูกไม่มากก็เนี่ยครับเพิ่งขยายไปอีกฝั่งหนึ่งก็สิบกว่ากอก็คงจะพอได้ ไม่นานก็คงจะพอได้แบ่งกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะปลูกสิงคโปร์กันนะครับ ก็ยังไงก็ ก็ก็ก็เช็คกันหน่อยนะครับก็คือ เช็คกันหน่อยก็หา ก็ดูที่ว่า ช่องหรือว่าพ่อค้าที่ชัวร์ๆก็แล้วกันนะครับก็จะได้ไม่ต้อง เสียรู้เสียเงินกันนะครับเสียรู้เสียเงินเสียเวลา นะครับเอาที่ชัวร์ๆกันนะครับดูเจ้าไหนก็ได้นะครับที่ อืม ที่คิดว่าชัวร์ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ที่คิดว่าชัวร์ นะครับก็สั่งไปแล้วโอนเงินไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ของก็เสียความรู้สึกกันเสียเงินเสียทองนะครับยังไงก็เช็คกันนิดนึง แล้วคนที่โดน ไม่รู้ทำไมโดนอ้อยสิงคโปร์นะครับ <laughs> สั่งอ้อยอื่นนี่ได้ <laughs> สั่งอ้อยสิงคโปร์นี่ไม่ได้ เนี่ยนะครับก็ ยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่นะครับบอกเพื่อนๆใจเย็นๆกันอีกนิดนึงนะครับค่อยโทรหากันใหม่ นะครับถ้ามีแล้วผมขายทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มี นะครับยังเล็กอยู่ เอาละครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเล็กๆน้อยๆก็มาถ่าย ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก่อนที่ อาจจะกลับหาดใหญ่นะครับก็ มาดายหญ้ากันนิดหนึ่งเพราะมันรกอ้อยที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับก็เพื่อไม่ให้หญ้ามันคลุม ก็ดายหญ้าซะก่อน ดายหญ้าออกซะก่อนแม้นหญ้าคลุมก็อ้อยก็ไม่โต นะครับ อ้อยเนี่ยมันแพ้หญ้า นะครับก็ ทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ จะค่ำแล้วก็จะเดินทางกลับกัน นะครับค่อยเดินทางกลับกันอันนี้เป็นอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับที่ เพิ่งปลูกเสริมนะครับปลูกเสริม ส่วนที่โตนี้นะครับก็เป็นสุพรรณบุรีห้าสิบ นะครับ เอาละครับขอบคุณมากๆนะครับค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ